ชายผู้ที่ถูกฉีดศิลานักปราชญ์เข้าไปในตัวจนทำให้เขานั้นกลายเป็นโฮมุนครุสที่แข็งแกร่งมากๆอีกคนหนึ่งในเรื่อง ผู้บัญชาการสูงสุดของเหล่ากองทหารอเมทริสที่ทรงอำนาจและน่าเกรงขามที่สุด ผู้ที่ตีตราประทับเอกสารหมายเลข 3066 จนนำไปสู่การกวาดล้างชาวอิชวาวที่น่าสยดสยอง ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของโฮมุนครุสแห่งความโกรธอย่างคิงแบดลี่กันครับ เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะคิงแบดลี่นั่นเองนะครับเป็นศัตรูหลักที่แข็งแกร่งมากๆในเรื่องแขนกลคนแปรธาตุอย่างที่หลายๆคนนั้นก็พอจะรู้กันมานะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่มาดูคลิปนี้นั่นเองนะครับน่าจะพอดูฟูลเมนทัลมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับแล้วก็อยากจะมารื้อฟื้นความทรงจำนะด้วยความที่ตัวของคิงแบดลี่นั่นเองครับเขานั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเคร่งขรึมเด็ดขาดและฆ่าอย่างไร้ความปราณีนั้น มันจึงทำให้เรื่องราวของเขานั้นน่าสนใจมากๆเลยล่ะครับแต่ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องขอเตือนมันอย่างเคยนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องในอนิเมะแขนกลคนแปรธาตุหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดนเปิดเผยเนื้อหานะส่วนนี้ก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ก็ไปก่อนได้เลยนะครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าเรื่องแรกที่เราจะไปดูกันก็คือประวัติของคิงแบดลี่ครับคิงแบดลี่นั่นเองนะครับเป็นชายชาวอเมทริสเกิดวันที่ 25 สิงหาคมปี 1854 มีอายุเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 60 ปีครับย้อนกลับไปในอดีตนะตอนที่คิงแบดลี่นั้นเป็นเด็กครับตัวของเขานั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับตัวเองแม้แต่ชื่อของตัวเองนั้นเขาก็ไม่รู้ครับเขานั้นถูกเลี้ยงร่วมกับเด็กหลายๆคนนะครับโดยนักวิจัยของกองทัพอเมทิสที่มีท่านพ่อนั้นอยู่เบื้องหลังการวิจัยนั้นนะครับจะคัดเด็กที่มีความแข็งแกร่งให้ขึ้นมาเป็นผู้บังคับบัญชาของอเมทิสครับพวกเด็กๆนั่นเองนะครับก็ได้ถูกสอนให้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น วิชาที่พวกเขาเรียนนั้นก็จะมีวิชาพิชัยสงครามนะครับวิชามนุษยศาสตร์ วิชาการต่อสู้ของทหาร การยิงปืนตลอดจนวิชาฟันดาบอีกด้วยครับซึ่งในขณะที่ฝึกนั่นเองแบดลี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าโดดเด่นเรื่องวิชาการฟันดาบมากๆจนในที่สุดแล้วเนี่ยแบดลี่นั้นเผลอแทงคนที่ฝึกดาบด้วยกันจนได้รับบาดเจ็บครับแต่นักวิจัยก็บอกว่าคนที่อ่อนแอนั้นเป็นเพียงตัวหมากเท่านั้นไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายถึงกระนั้นเองครับแบดลี่นั้นก็รู้สึกผิดอยู่เล็กน้อยความคิดในหัวของแบดลี่ในตอนนั้นมีแต่เพียงการฝึกเพื่อให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นเพราะเขานั้นอยากจะเป็นผู้ขับเคลื่อนประเทศอเมทริสนี้ต่อไปเมื่อถึงเวลาที่พวกเขานั้นแข็งแกร่งที่สุดแล้วนักวิจัยนั่นเองนะครับก็ได้พาพวกของแบดลี่นั้นไปทำการฉีดศิลานักปราชญ์เข้าไปในตัวเพื่อทำการคัดเลือกว่าใครนั้นจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งพอที่จะอดทนต่อศิลานักปราชญ์ได้นั่นเองครับเมื่อถึงคิวของแบดลี่แล้วนั่นเองนะครับเขาเนี่ยก็รู้สึกกลัวขึ้นมานะเพราะเหลือบไปเห็นศพของเพื่อนๆของเขาที่ตายกองกันเป็นจำนวนมากแบดลี่นั่นเองนะครับได้ถูกฉีดศิลานักปราชญ์เข้าไปในตัวจนทำให้วิญญาณที่อยู่ในศิลานักปราชญ์นะครับและวิญญาณของแบดลี่นั้นต่อต้านกันทำให้ร่างกายของแบดลี่นั้นถูกทำลายและฟื้นฟูซ้ำไปซ้ำมาจนเขานั้นเจ็บปวดทรมานมากๆเลยแหละครับแบดลี่นั้นร้องโหยหวนอย่างต่อเนื่องด้วยความทรมานแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวของแบดลี่ก็สามารถเอาชนะวิญญาณที่อยู่ในศิลานักปราชญ์ได้และเขานั้นก็ได้กลายเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นโฮมุนครุสแห่งความโกรธ นามว่าราชครับแถมยังได้รับชื่อให้เหมาะสมกับภายภาคหน้านะครับที่จะเป็นผู้นำแห่งอเมทริสนะครับอย่างคิงแบดลี่นั่นเองแบดลี่นั้นนะครับได้เข้าร่วมกับกองทัพและได้ไต่เต้าจนกลายเป็นผู้บัญชาการสูงสุดได้อย่างรวดเร็วครับเพราะว่าตัวของเขานั้นมีความกล้าหาญในการต่อสู้และอุทิศตนอย่างเห็นได้ชัดครับต่ออุดมการณ์ทางการทหารของประเทศอเมทริสโดยมีท่านพ่อนะคอยอยู่เบื้องหลังและคอยชักใยแบดลี่อยู่นั่นเองแบดลี่นะครับได้ทำการสร้างสถานที่ต่างๆที่เป็นการนองเลือดอย่างไร้เหตุผลเพื่อทำให้ประเทศอเมทริสนั้นนะครับเป็นวงแหวนแปรธาตุขนาดใหญ่ตามแผนการที่ท่านพ่อนั้นนะครับต้องการจะสังเวยคนในประเทศอเมทิสนะครับกว่า 50 ล้านคนเพื่อทำการสร้างศิลานักปราชญ์ครับในช่วงหนึ่งแบดลี่นั่นเองนะครับก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่เขานั้นมองหาในการเป็นภรรยาแบดลี่เนี่ยนะครับจึงได้แต่งงานกับเธอซึ่งแบดลี่นั่นเองก็จำได้ว่าการตัดสินใจที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เป็นการตัดสินใจครั้งเดียวในชีวิตของเขาที่เขานั้นได้เลือกเองครับเขาก็ได้ทำการรับเลี้ยงเด็กนะครับมาเป็นลูกบุญธรรมคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซริมแบดลี่ครับซึ่งก็เป็นโฮมุนครุสแหละครับที่ท่านพ่อนั้นส่งมาเช่นกันหลังจากนั้นนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่สงครามอิชวาวได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงครับแบดลี่ในขณะนั้นเนี่ยที่เป็นคนเด็ดขาดนะเขาจึงได้ออกหนังสือ 3066 ซึ่งเป็นคำสั่งให้เหล่านักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยเข้าจัดการฆ่าชาวอิชวาวให้สิ้นซากเพื่อปกป้องความเป็นปึกแผ่นนะครับของประเทศนี้จนทำให้มีคนตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นจำนวนมากมีชายชาวอิชวาวคนหนึ่งครับขอแลกชีวิตของตัวเองเพื่อให้รัฐบาลนั้นหยุดฆ่าคนแต่ตัวของแบดลี่ก็ไม่ยอมครับเขานั้นได้บอกว่าชีวิตของคนคนหนึ่งนั้นไม่ได้มีค่ามากมายอะไรนักชาวอิชวาวได้ทำการสาปแช่งแบดลี่นะครับว่าจะต้องถูกพระเจ้าลงโทษแน่ๆแต่ตัวของแบดลี่นั้นก็ไม่เคยเกรงกลัวต่อพระเจ้าเลยแม้แต่น้อยสุดท้ายเนี่ยสงครามอิชวาวนะครับก็ได้จบลงโดยมีชาวอิชวาวจำนวนมากได้ล้มหายตายจากไปนั่นเองครับต่อมานั้นก็เป็นช่วง4ปีก่อนที่จะได้เริ่มเรื่องแขนกลคนแปรธาตุนะแบดลี่นั้นนะครับเขานั้นได้ดูการทดสอบของเอ็ดเวิร์ดในการที่จะมาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการเอ็ดเวิร์ดนั้นได้สร้างหอกและพุ่งเข้าไปหวังจะแทงที่หน้าของแบดลี่ครับแต่ด้วยความไวของแบดลี่นั่นเองเขาก็สามารถตัดหอกของเอ็ดจนขาดไปโดยที่เอ็ดนั้นไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อยครับและนี่นะมันก็เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับประวัติต่างๆรวมไปถึงเส้นทางของเขาจนกลายมาเป็นคิงแบดลี่นะครับให้กับทางเราได้รู้จักนั่นเองครับและแน่นอนครับตรงนี้เป็นเนื้อหาทั้งหมดแล้วใน part ของอดีตของแบดลี่ในส่วนต่อไปนั่นเองนะครับเราจะเข้าไปส่วนของบทบาทของแบดลี่กันครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกนะครับว่าเรานั้นจะมาดูบทบาทของแบดลี่ในอนิเมะกันบ้างครับเกี่ยวกับในเนื้อเรื่องเลยนะเป็นการเดินเรื่องหลักคิงแบดลี่นั้นนะครับได้ปรากฏตัวไม่กี่ครั้งในช่วงแรกของเรื่องแต่เขานั้นก็พอจะแสดงออกให้เรารู้แหละครับว่าตัวของเขานั้นเป็นคนที่รักครอบครัวรักลูกน้องมากๆเลยแบดลี่นั้นได้เข้าไปเยี่ยมเอ็ดและอาวนะที่โรงพยาบาลหลังจากเหตุการณ์การต่อสู้ที่ศูนย์วิจัยที่5ครับแบดลี่นั้นได้บอกกับเอ็ดและอาวนะรวมไปถึงทุกคนว่าอาจจะมีคนทรยศอยู่ในหมู่ทหารระดับสูงให้ทุกคนนะคอยระวังตัวไว้ให้ดีครับซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การแสดงของเขาที่แกล้งทำเป็นหวังดีกับลูกน้องนั่นเอง ต่อมานั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่พันโทฮิวช์นั้นถูกฆ่าตายครับแบดลี่นั่นเองนะครับก็ได้เข้าไปร่วมงานศพของพันโทฮิวช์มือของเขานั้นสั่นเทาตลอดระหว่างที่อยู่งานศพครับทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเขาโกรธฆาตกรที่สังหารฮิวช์จนต้องตายแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมือของเขานั้นสั่นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นรำคาญเสียงร้องไห้ของลูกสาวพันโทฮิวช์เท่านั้นเองครับต่อมานั้นแบดลี่นะครับก็ได้ข่าวนะครับถึงอิซึมิที่เป็นอาจารย์ของเอ็ดและอาลเขาจึงได้ทำการไปหาอิซึมิและชักชวนให้เธอนั้นมากลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการแต่เมื่อเขาไปที่นั่นนะครับเขาก็ได้รู้ว่าอาฟองเซ่นั้นได้ถูกโฮมุนครุสที่มีชื่อว่ากรีดนั้นลักพาตัวไปแบดลี่เนี่ยจึงได้นำกำลังทหารเนี่ยบุกไปที่บ้านของกรีดเป็นการส่วนตัวครับเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยแบดลี่ก็ได้ทำการต่อสู้กับกรีดจนกรีดเนี่ยสู้ไม่ได้เลยล่ะครับนอกจากนี้แล้วแบดลี่นะครับก็ยังสังหารลูกน้องของกรีดจนตายอย่างโหดเหี้ยมเขานั้นได้ทำการฆ่าลูกน้องของกรีดที่หลบอยู่ในชุดเกราะของอาฟองเซ่จนตายนะอย่างน่าสยดสยองเลยเมื่อจบเหตุการณ์ในครั้งนั้นแล้วเนี่ยแบดลี่นะก็ได้นำตัวของกรีดไปหาท่านพ่อเพื่อให้ท่านพ่อนั้นจัดการลงโทษกรีดที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของเขาครับแบดลี่ได้บอกกับท่านพ่อว่าเอ็ดอาลและอิซึมินั้นได้เคยใช้วิชาแปรธาตุหลอมมนุษย์ทำให้พวกเขาทั้ง3คนนะครับมีคุณสมบัติที่จะเป็นเสามนุษย์ได้นั่นเองต่อมาก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่รอยมัสแตงนะครับได้บุกเข้าไปยังศูนย์วิจัยที่3แบดลี่เองนะครับก็ได้ตามไปที่นั่นด้วยซึ่งตอนแรกเนี่ยแบดลี่นะครับจะเข้าไปสังหารพวกของมัสแตงนะแต่เขานะก็ได้เห็นว่าลัชนั่นเองนะครับได้ถูกมัสแตงฆ่าตายไปแล้วแบดลี่เนี่ยจึงมีความคิดว่ามัสแตงน่าจะมีคุณสมบัติในการเป็นเสามนุษย์อีกคนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยจะต้องตามหาให้ครบทั้ง5คนครับแบดลี่นะครับจึงเลือกที่ให้มัสแตงนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อใช้ในอนาคตหลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พวกหลินเหยานะครับและรันฟานนั้นได้ทำการร่วมมือกันจับโฮมุนครุสครับแบดลี่และกัตโทนี่นั่นเองนะครับก็ได้เข้าไปแทรกแซงพวกเขาโดยที่แบดลี่นั้นได้ต่อสู้กับรันฟานแล้วด้วยความห่างชั้นของฝีมือนั่นเองครับจึงทำให้รันฟานที่เป็นนินจานั้นจะต้องหนีเอาชีวิตรอดจากแบดลี่โดยการนำแขนของตัวเองนั้นไปติดไว้ที่หลังของน้องหมาเพื่อหลอกล่อให้แบดลี่นั้นตามน้องหมาไปนั่นเองครับหลังจากนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่มัสแตงและทีมของเขานั้นรู้ว่าแบดลี่นั้นเป็นโฮมุนครุสตัวของแบดลี่นั้นจึงได้เรียกนะครับตัวของรอยมัสแตงเมื่อเพื่อทำการพูดคุยกันตรงๆครับแบดลี่นั้นได้ทำการเล่าเรื่องในอดีตที่ตัวเองนั้นถูกดัดแปลงให้เป็นโฮมุนครุสให้กับมัสแตงฟังและได้เปิดเผยเรื่องราวที่จะใช้มัสแตงนั้นเป็นเสามนุษย์ในวันแห่งสัญญาอีกด้วยก่อนที่เขานั่นเองนะครับจะได้บอกว่าตัวเขานั้นจะไม่ฆ่ามัสแตงครับแต่ก็ไม่ยอมให้มัสแตงนั้นมีอิสระเช่นกันและเพื่อเป็นการทำให้มัสแตงนั้นไร้อำนาจครับแบดลี่เนี่ยจึงได้ทำการสั่งย้ายลูกน้องของมัสแตงไปอยู่ที่อื่นทั้งหมดครับนอกจากนี้ก็ยังแต่งตั้งให้ลิซ่านั้นคอยมารับใช้แบดลี่อีกด้วยเพื่อให้ตัวเธอนั้นนะครับกลายมาเป็นตัวประกันหากมัสแตงเนี่ยมีพฤติกรรมที่ต่อต้านเขาแบดลี่ก็จะทำการสังหารลิซ่าในทันทีครับหลังจากนั้นแบดลี่นะครับจึงได้เรียก2พี่น้องเอริกเนี่ยมาพูดคุยและได้ขู่ว่าหากเอ็ดและอาฟองเซ่นะครับมีพฤติกรรมที่ต่อต้านเขาเขาเนี่ยก็จะทำการสังหารวิลลี่ในทันทีครับมันจึงเป็นการใช้ตัวประกันนะครับเพื่อควบคุมความประพฤติของมัสแตงและ2พี่น้องเอริกครับซึ่งทั้ง3คนนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะในช่วงนั้นนั่นเองครับตัวของแบดลี่และครอบครัวของเขานั้นก็ได้อยู่ที่บ้านแต่แล้วจู่ๆเนี่ยกรีนในร่างของหลินเหยานั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อสู้กับเขาต่อหน้าภรรยาแต่ด้วยความเก่งกาจของแบดลี่นะครับก็ทำให้เขานั้นสามารถขับไล่กรีดให้หนีไปได้ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ก่อนวันแห่งสัญญา1วันนะแบดลี่นั้นจะต้องเดินทางไปยังภาคตะวันตกของประเทศเพื่อดูการซ้อมรบของทหารครับ ในระหว่างที่ดูการซ้อมรบอยู่นั้นนะครับก็ได้มีการแจ้งเตือนว่าที่ตัวเซนทรัลนั่นเองครับมีการก่อการร้ายกันเกิดขึ้นแบรดลีย์จึงจำเป็นจะต้องรีบเดินทางกลับด้วยรถไฟแต่มันนั้นก็เป็นแผนการของนายพลกัมแมนครับที่เป็นผู้บงการขัดขวางไม่ให้แบรดลีย์นั้นกลับไปยังเซนทรัลเขานั้นนะครับได้ทำการระเบิดสะพานจนรถไฟที่แบรดลีย์โดยสารมานั้นจะต้องตกลงไปที่หน้าผาจนเกิดระเบิดหลังจากนั้นเนี่ยบทของแบรดลีย์ก็ได้หายยาวเลยล่ะครับเพราะทุกคนนั้นคิดว่าตัวของเขานั้นตายไปแล้วแต่มีการเปิดเผยแหละครับว่าในตอนที่รถไฟระเบิดนั้นเขาได้ใช้ความสามารถตาของเขานะครับจนหนีออกมาจากรถไฟได้ก่อนที่มันจะระเบิดครับเมื่อถึงวันแห่งสัญญานั่นเองครับพวกมัสแตงรวมไปถึงเอ็ดและอาร์เนี่ยจึงได้ก่อการรัฐประหารขึ้นที่เซ็นทรัลจนเกิดเป็นการสู้รบกันอยู่หลายแห่งแหละครับรวมไปถึงกองกำลังของบริกที่นำโดยนายพลโอลิเวียอาร์มสตรองนะก็ได้ทำการเข้ายึดศูนย์บัญชาการของเซ็นทรัลได้สำเร็จแต่แล้วจู่ๆนะครับแบรดลีย์ก็ได้ปรากฏตัวออกมาทางด้านหน้าของศูนย์บัญชาการจนเหล่าทหารนั้นตกใจมากๆเลยล่ะเพราะคิดว่าตัวของแบรดลีย์นั้นจะต้องลอบเข้ามาจากทางอื่นแบรดลีย์นั้นบอกว่าเขานั้นจะเข้าปราสาทของตัวเองไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาทางด้านหลังครับแบรดลีย์เนี่ยจึงทำการเข้าต่อสู้กับเหล่าทหารจนเขานั้นนั่นเองนะครับฆ่าฟันเหล่าทหารตายอย่างโหดเหี้ยมนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังสามารถจัดการกับรถถังทั้งคันได้ด้วยดาบเพียงแค่เล่มเดียวเรียกได้ว่าทหารชั้นแนวหน้านั้นก็ต่างโดนแบรดลีย์จัดการไปอย่างง่ายดายแบรดลีย์นั้นเผชิญหน้ากับร้อยเอกบัคคาเนียครับซึ่งด้วยความห่างชั้นอีกนั่นเองของฝีมือนะมันจึงทำให้เขานั้นสามารถฟันบัคคาเนียนอนจมกองเลือดไปได้อย่างง่ายดายครับจากนั้นกรีดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ต่อสู้กับแบรดลีย์อย่างดุเดือดนะแบรดลีย์นั้นได้ทำการเปิดผ้าปิดตาเขาออกจนแข็งแกร่งขึ้นมากๆและเขานั้นก็ทำการฟาดฟันเหล่าทหารแถมยังแทงร้อยเอกบัคคาเนียเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่นั่นมันเป็นเพียงแค่แผนของบัคคาเนียครับที่ต้องการจะเอาดาบของแบรดลีย์มานั่นเองแต่แม้ว่าแบรดลีย์นั้นจะไม่มีดาบเขานั้นก็สามารถใช้มีดนะครับในการต่อสู้ได้แบรดลีย์นั้นได้ทำการต่อสู้กับกรีดอย่างต่อเนื่องแต่ทันใดนั้นเองครับฟูนั้นก็ได้ตามมาสมทบกับกรีดอีกด้วยครับฟูนะแค้นแบรดลีย์มากๆเลยครับที่ตัดแขนหลานของเขาอย่างลันฟานจนขาดฟูและกรีดนั่นเองนะครับได้ทำการเข้าต่อสู้กับแบรดลีย์แบบทุ่มสุดตัวแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าชนะได้เลยนะเพราะฝีมือของแบรดลีย์นั้นร้ายกาจสุดๆครับฟูได้ทำการจุดระเบิดที่ตัวแล้วหวังจะพลีชีพตัวเองให้ตายไปพร้อมกับแบรดลีย์แต่เขานั้นก็ถูกแบรดลีย์นะครับฟันฉนวนระเบิดจนระเบิดนั้นหยุดทำงานไปฟูนั้นสิ้นหวังกับการที่จะเอาชนะแบรดลีย์แต่ทันใดนั้นเองครับบัคคาเนียเนี่ยก็ได้แทงดาบเข้าไปจนทะลุตัวของฟูและเสียบไปที่ตัวของแบรดลีย์ครับซึ่งเป็นการโจมตีที่แบรดลีย์นั้นคาดไม่ถึงเลยทีเดียวจากนั้นเนี่ยกรีดก็ได้เข้าโจมตีใส่แบรดลีย์อย่างที่ไม่ทันตั้งตัวจนทำให้ตาซ้ายของแบรดลีย์นั้นได้รับความเสียหายสุดท้ายเนี่ยแบรดลีย์นะครับก็ได้โดนกรีดเนี่ยโจมตีใส่จนตกลงไปในน้ำเหตุการณ์การต่อสู้ครั้งนั้นนะครับก็ทำให้บัคคาเนียและฟูนั้นเสียชีวิตไปอย่างน่าเศร้าแบรดลีย์นั้นได้ปรากฏตัวอีกครั้งต่อหน้าพวกมัสแตงครับตัวของแบรดลีย์นั้นได้เข้าโจมตีใส่มัสแตงและบังคับให้เขานั้นกลายเป็นเสามนุษย์ได้สำเร็จจากนั้นเนี่ยแบรดลีย์นะครับที่กำลังบาดเจ็บอยู่นั้นก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับสกาเรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกันมากๆนะแบรดลีย์นั้นต่อสู้อย่างสุดกำลังและเต็มไปด้วยจิตอาฆาตที่อยากจะฆ่าสกาให้ได้นะสกานั่นเองนะครับได้ถูกแบรดลีย์ต้อนจนจมมุมในตอนนี้เขานั้นกำลังจะฆ่าสกานั่นเองในพริบตานั้นนะครับจู่ๆแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ก็ได้สะท้อนไปที่ดาบของแบรดลีย์ทำให้แบรดลีย์นั้นมองไม่เห็นและเขานั้นก็ได้ถูกสกาโจมตีใส่อย่างรุนแรง จนเขานั้นล้มลงครับแบรดลีย์นั้นได้พูดก่อนที่เขาจะตายว่าชีวิตทั้งชีวิตของเขานั้นถูกท่านพ่อบงการมาตั้งแต่เกิดแต่ก็เพราะมนุษย์นั่นเองครับจึงทำให้ชีวิตของเขานั้นมีค่าขึ้นมาครับและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของแบรดลีย์นะครับก็ได้สิ้นชีพลงก็เป็นอันจบบทบาทของคิงแบรดลีย์ในเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูความสามารถของคิงแบรดลีย์กันบ้างครับตัวของแบรดลีย์นั้นเป็นตัวละครที่ใครนั้นก็ต่างจดจำได้ว่าแข็งแกร่งมากๆไม่ว่าจะทางด้านร่างกายหรือจิตใจเขานั้นได้รับการฝึกอย่างหนักในฐานะผู้นำแห่งอเมทริสและด้วยความมุ่งมั่นของเขานั่นเองนะครับก็ทำให้เขานั้นสามารถเอาชนะศิลานักปราชญ์จนกลายเป็นโฮมุนครุสแห่งความโกรธเกรี้ยวได้สำเร็จเมื่อกลายเป็นโฮมุนครุสแล้วนั่นเองนะครับเขาก็ได้มีความสามารถในการต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นสูงมากไม่ว่าจะเป็นความเร็วปฏิกิริยาการตอบสนองความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายความทนทานประสาทสัมผัสนะครับการประสานงานจิตตานุภาคสติปัญญาสัญชาตญาณนะครับที่เรียกได้ว่าเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปมากๆในฐานะที่เขานั้นเป็นโฮมุนครุสนะครับที่มีพื้นฐานมาจากมนุษย์แบรดลีย์นะครับจึงสามารถได้รับบาดเจ็บแก่ตายได้เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปสามารถควบคุมความเร่งของร่างกายให้รวดเร็วจนถึงขีดสุดได้ทำให้เขานั้นสามารถโจมตีศัตรูได้อย่างรวดเร็วรวมไปถึงหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้อย่างง่ายดายอีกด้วยนอกจากนี้แล้วนะครับที่ตาของเขานั้นก็ยังมี Ultimate Eye ที่ทำให้เขานั้นมีประสาทสัมผัสการมองเห็นสิ่งรอบข้างสามารถทำให้อย่างรู้ล่วงหน้าได้เล็กน้อยครับและสามารถคาดการณ์ตัวแปรทั้งหมดรวมไปถึงมองเห็นการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วยทำให้เขานั้นกลายเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการรุกหรือว่าการรับนะการมองเพียงแค่ครั้งเดียวของเขานั้นนะครับก็สามารถตรวจจับจุดแข็งและจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วยก็นับได้ว่าแบรดลีย์นั่นเองนะครับแข็งแกร่งมากๆแม้ว่าจะไม่ได้เป็นอมตะเหมือนกับโฮมุนครุสตัวอื่นๆนะครับแต่เขาก็มีความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือชั้นเนี่ยมาทดแทนครับแถมการมองไปครั้งเดียวเนี่ยก็มองแบบทะลุปูโป่งแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เขานั้นครบรสมากขึ้นนอกจากนี้แล้วนะครับด้วยความที่แบรดลีย์นั้นมีความโดดเด่นในเรื่องการใช้ดาบตั้งแต่สมัยหนุ่มจึงทำให้เขานั้นเป็นผู้ที่ถูกยอมรับว่ามีทักษะในการใช้ดาบที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยทีเดียวล่ะครับมันจึงทำให้แบรดลีย์นั้นมีความน่ากลัวและน่าเกรงขามมากขึ้นไปอีกประดับบารมีนะดังที่เราจะได้เห็นในเนื้อเรื่องอนิเมะล่ะครับที่เพียงแค่แบรดลีย์คนเดียวนั้นก็สามารถถล่มกลุ่มกองทหารชั้นแนวหน้าของบริกส์จนย่อยยับไปได้เลยรวมไปถึงสามารถจัดการรถถังได้ด้วยตัวคนเดียวอีกนะในตอนท้ายของเรื่องนั่นเองครับถ้าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บสกานั้นก็ไม่น่าจะมีโอกาสเอาชนะแบรดลีย์ได้เลยแหละและนี่นะครับก็คือความสามารถของคิงแบรดลีย์อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เขานั้นดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดาแต่ก็ไม่ใช่ซึ่งก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าเขานั้นแข็งแกร่งครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องความสัมพันธ์ของแบรดลีย์กับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับคนแรกนะก็คงจะเป็นท่านพ่อนั่นแหละชีวิตของแบรดลีย์ทั้งชีวิตนะครับเขาถูกท่านพ่อนั้นบงการมาทั้งหมดตั้งแต่เขานั้นเกิดมานะครับจนกระทั่งกลายเป็นผู้บัญชาการสูงสุดที่เขานั้นนะครับคอยทำตามคำสั่งของท่านพ่ออยู่เสมอและเอาคำสั่งนะครับรวมถึงแผนการของท่านพ่อนั้นมาเป็นอันดับหนึ่งตลอดครับคำสั่งของท่านพ่อนั้นถือว่าเป็นคำขาดนะแบรดลีย์นั้นจะละเมิดไม่ได้เลยเพราะท่านพ่อนั้นเป็นผู้มอบพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับเขา ก็คือการที่ทำให้เขานั้นเป็นโฮมุนครุสนั่นเอง คนต่อมานั้นก็เป็นภรรยาของเขานะอย่างคุณนายแบดลี่ครับชื่อจริงๆของเธอนั้นไม่ได้มีการปรากฏข้อมูลออกมาในเนื้อเรื่องนะเรียกว่าคุณนายแบดลี่แทนละกันอย่างที่บอกไปนะครับว่าชีวิตของแบดลี่นั้นเขาไม่เคยเลือกอะไรด้วยตัวเองสักอย่างเดียวเลยแต่สิ่งเดียวที่เขาเลือกนั้นก็คือภรรยาครับภรรยาของแบดลี่เนี่ยเป็นคนดีมากๆเธอมีความอบอ้อมอารีนะครับช่วยปกป้องลูกของตัวเองอย่างดีแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอก็ตามเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมนะครับควรค่าแก่การเป็นภรรยาของผู้บัญชาการสูงสุดมากๆแบดลี่นั้นไม่เคยแสดงออกว่ารักเธอเลยแต่ในใจลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็ชื่นชมภรรยาของตัวเองเสมอแหละครับเพราะเป็นสิ่งเดียวที่เขานั้นเลือกมาเองกับมือนะคนถัดมาเนี่ยก็คือพี่น้องโฮมุนครุสแบดลี่นั้นถือว่าเป็นน้องสุดนะครับของเหล่าพี่น้องโฮมุนครุสพี่น้องแต่ละคนนั่นเองนะครับตัวของเขานั้นก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพวกพี่น้องของตัวเองมากมายนักดังที่เราจะเห็นว่าตัวของแบดลี่นั้นปล่อยให้ลัชนั้นถูกมัสแตงนั้นฆ่าไปต่อหน้าต่อตาโดยที่เขานั้นนะครับไม่ได้เข้าไปช่วยเหลืออะไรเลยซึ่งการที่เขาทำแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าแผนการของท่านพ่อนั้นสำคัญกว่าชีวิตของลัสนั่นเองครับส่วนกับพวกมัสแตงกับ2พี่น้องเอริกแล้วเนี่ยแบดลี่ก็มองว่าเป็นแค่เด็กไร้ประสบการณ์เขานั้นมักจะดูแคลนคนที่อ่อนแอกว่าและมักจะใช้วิธีการนำตัวประกันเนี่ยเพื่อมาควบคุมพฤติกรรมของทั้ง3คนนั่นเองครับถึงแม้ว่ามัสแตงนั้นจะรู้ว่าแบดลี่นั้นเป็นโฮมุนครุสแต่เขานั้นก็ยังแสดงออกว่าเคารพแบดลี่อยู่ดูได้จากคำพูดนะครับที่มัสแตงนั้นมักจะเรียกว่าท่านอยู่ตลอดนั่นเองครับเรื่องความสัมพันธ์ของแบดลี่กับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องก็น่าจะมีเท่านี้แล้วล่ะครับ
I made an unexpected catch.
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับๆหรืออาจจะไม่ลับของคิงแบดลี่กันบ้างครับข้อแรกเนี่ยชื่อของแบดลี่นั่นเองนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากพาหนะทางการของทหารนั่นก็คือ M2 Bradley Infantry Fighting Vehicle ครับข้อที่2 คิงแบดลี่นั้นเป็นโฮมุนครุสที่อายุน้อยที่สุดแม้จะมีรูปร่างที่ดูแก่ที่สุดก็ตามครับข้อที่3ครับแบดลี่นั้นมักจะแทนตัวเองว่าฟีเรอร์ซึ่งหมายถึงผู้นำในภาษาเยอรมันครับในโลกของความเป็นจริงนั้นมันยังเป็นชื่อนะครับที่เกี่ยวข้องกับฮิตเลอร์อีกด้วยครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของ คิงแบดลีย์นะครับที่ทางเรา Anidex นั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันหากข้อมูลที่ทางเรารวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยนะครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับเพื่อนๆสามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลที่ทางเรานั้นได้ตกหล่นไปนะครับเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นได้เลยนะครับเรานั้นจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ